สนับสนุนการเดินทางของพวกเราครับ กับ Chris Steak and Burger ร้านเบอร์เกอร์โฮมเมดดีๆ เมนูเบอร์เกอร์ที่ใหญ่สุดในประเทศไทย ย่านฝั่งธนในซอยบางขุนนนท์จรัญสนิทวงศ์ตลิ่งชัน และร้านขายกระเป๋ามือหนึ่งมือสองแบรนด์โค้ช เอ็ม เค เอ็ม ซี เอ็ม รับซื้อรับจัดหาขายระบบผ่อนที่เพจ Shopaholic รายละเอียดทั้งคู่ใน description ครับ ถึงจุด
จุดที่จะต้องเดินขึ้นต่อ <laughs> เราจะไปดูอ่า
ถึงจุดพักรถแล้ว มาถึงนี่ตกใจมาก นึกว่าห้าง
ตรงนี้ <laughs> รถเยอะ
มีเออมีรถอยู่ประมาณสัก เจ็ดแปดคันเนาะ
ใช่ อ่ะตรงนี้ก่อนแนะนำตรงนี้ก่อน ตรงนี้คือลานกางเต็นท์ของสามร้อยหกสิบองศาเนาะ
อืม
แต่ว่ามันมันไม่เห็นอะไรเลยไม่น่าล่ะ ข้างล่างถึงบอกตรงนี้มันเป็นป่า มันเห็นแต่ป่า
มันถึงไม่ควร
จุดที่รถมาถึง
เออ
ใช่
อ่าอ่า
เป็นจุดที่รถมาถึง
อืม
เราต้องเดินไปข้างบน
แต่ถ้าเราจะไปยอดดอยเราต้องเดิน พอลุงเสนอว่าอยากเขาพาพามานี่ก็เห็นด้วยเลย ดีค่ะ พามาก่อน ให้เรามาดูก่อน
อืม
เอาจริงถ้าเอาลุงมาถึงนี่ก็แอบเสียดายนะ เพราะว่าอุตส่าห์มาถึงนี่แต่มันไม่ได้แบบ
ไม่มีอะไรเลย
เออ
เนาะเนี่ยดูสภาพไม่มีอะไรนะ
คือดูรอบๆอ่ะ เออ
คือตรงนี้ไม่มีวิวอะไร ป่ะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวลุงลุงเดินรอหน่อยนะ
ต้นไม้มันบังไหม ลุงบอกว่าหนึ่งกิโลโดยประมาณ เราไม่ได้เตรียมตัวมาเลยในการเดิน
หนึ่งกิโลแมวอะดูรองเท้าดิ
<laughs> น้ำเราก็ไม่มีมาเลยนะไม่พร้อม
เออ น้องพกน้ำมาน้องกินด้วย
<laughs>
เดี๋ยวกินนี่ก็ได้
โอ้ยขอบคุณครับ
ที่เราก็ซื้อข้างล่างนั่นมา
เออ เรามีน้ำที่หลังรถลุง
เออ ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะมาเดินเนี่ย
เออ ไม่ได้ นี่เอาตรงไม่ได้เตรียมตัวเลย
โอ้โหแล้วน้องเดินปิวเลยนะ
<laughs> เขาช่วยหิ้วกระเป๋ากล้องไหม
ไม่เป็นไร
อันนี้มันเป็นขึ้นเนินเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ครับก็ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้
โอเค
เอออย่างนี้แหละมันมาเต็มที่แล้วเนี่ย
อ๋อ
<laughs>
<laughs> แล้วรสชาติเป็นไงคะ
มันก็มีหวานหวานปนหน่อย
อืม
หวานหวานปนหน่อย <laughs> ยังไม่ครึ่งทางเลยนะ
สวยจริ
ไม่สุก
อันนี้ลูกอะไรคะ
เอ๊ะคำ คำแบบภาษาไทยเราไม่รู้เหมือนกันน่ะ
อ๋อ
แต่ภาษาม้งเขาเขาเรียก ลิ้นตัวช้างเนี่ย
ยากละ
เออไอ้สีมันจะม่วงๆเนี่ย มันก็สุก
อืม
แต่มันยังไม่สุก
สิ้นสุดสาง
สิ้นสุดสั่ง
อะไรนี่
อะไรสักอย่างนะ
ถ้าไม่สุกนี่เปรี้ยว
นู่นเลยอีกไกลฮะ จะมาตั้งแคมป์สบายๆ
เคยเหรอ
วันนั้นเรามาเรายังว่า
เคยสบาย
บางทีเราอาจจะเอาหญ้าถางหน่อยให้รถยนต์ มาแต่เราว่าเอ๊ะเขาเป็นฤดูฝน ถ้าฝนมามันก็ลื่นเหมือนกันนะ
เออใช่ <laughs> เหงื่อแตกอีกแล้ว
นู่น
ไม่อยากเห็นเลยเห็นแล้ว
เหงื่อสุดๆอะ
เห็นแล้วท้อ
เออ
ลุงบอกพันเมตรไม่น่าใช่ละ
ไป
เขาเดินกันชิลมากเลยอ่ะเหมือนเดินห้างเลย
อืม ได้ดิ มาถึงแล้วต้องไป
<laughs>
เราต้องได้รูป ไว้เหนียงออก
เอ้ย ทำไมถ่ายทำมุมนี้ล่ะ ไม่เอาแล้ว
<laughs> ดูน้องไปนั่งชิวจ้ะเดินตัวปิวเลย ตากับยายเดินช้าหน่อยลูกเอ้ย พี่เขามาทำไว้
ใช่
เนาะ
จากนี้ไปข้างบนก็มีที่สองที่
อ่ายังมีอีกเรื่อย
ทำไมเป็นที่เป็นที่ เอาไว้ จะบอกให้ เขามาทำข้างข้างล่าง
ๆทำข้างล่าง
ยิ้มสิชื่ออะไร ชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อว่าเอ
ชื่อเอ
เอ๊ะ
เอ
เอออ๋อ
ขี้อายน้องขี้อาย
เอเอ น้องไม่ชิน
ใส่แว่นเดินแล้วโอเคเหรอ จิ้มตาบอด
อาจารย์
<laughs> สารภาพ ว่าตอนนั่งมาผมกลัว
อ๋อ
โอ้โหหลุมขนาดนั้นลงไปได้ยังไงแล้ว ยิ่งมากลัวสุดๆตอนที่พี่บอกว่ายังไม่เคยรถคนนี้ขึ้นมา <laughs> กลัวมาก
พี่พี่เฉลยได้เซอร์ไพรส์มาก
ก็พอดีอันอย่าง
ถ้ารถกำลังดีมากเลยเนาะ
อืม
รถกี่สิบปีแล้วเนี่ยโอ้โหสิบหกปี
แรงตกพอนั่งแล้วแรงตก
<laughs> ไหวไหมหรือจะพักก่อน
ไหว
<laughs> นำไปเลย เนิน
พี่เขาบอกว่า อีกสองสามเนิน <laughs> มังด้วยนะมัง
อีกสามเนินมั้ง
มัง
เดี๋ยวกินน้ำนิดหน่อยน้ำนิด
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ พี่เขาเดินกันตัวปิวมากเหมือนเดินชมนกชมไม้เดินห้างอะ
นี่เราอยู่ตรงนี้มาสี่สิบนาทีแล้ว
เหรอ กับ หนึ่งพันเมตรจริงหรือเปล่าไม่รู้หนึ่งพันเมตรจริงหรือเปล่าไม่รู้เออเราไม่ได้เตรียมนะคือเราไม่ได้กะมาไงไม่ไม่ได้กะมาเดินเลยวันเนี้ย
ไม่เตรียมน้ำมาด้วย แค่จะขึ้นไปดูจุดกางเต็นท์ตรงนั้นเองนะ
ใช่เราแค่จะมาดูจุดกางเต็นท์สามร้อยหกสิบแต่เห็นว่าอะ ไหนๆรถ
ก็นึกว่าจะไม่ไกล
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งคือกะว่ารถเรามาไม่ถึงอยู่แล้วไหนๆลุงก็พามาแล้วเออก็ไปเถอะแต่ก็ไม่คิดว่าจะไกลขนาดนี้เท่ากับมันไม่ได้มีการเตรียมตัวเตรียมใจมาก่อนเลยโอ้โห ลุงไปนู่นก็เดินกัน
ง่าย เหมือนง่าย เขาก็บอกอยู่ว่าเราเป็นคนเมืองคงไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่
เขาเดินกัน
เขาเดินกันทุกวัน
บ่อยๆ เพราะเขาต้องปลูกกระหล่ำ
อ่าเขาเดินทุกวัน ใครอยากมาก็ตามรอยเรามา เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบนว่ามันสวยขนาดไหน
คุ้มไหม
กับที่เราเดินขนาดนี้อะลอง
แต่ก็คุ้มแหละ ความสนุกมันอยู่ระหว่าง
คิดคิดว่า ใช
ระหว่างทาง่ที่เราบ่นนี่แหละ
ถูก ถามว่าบ่นแต่ก็เดินนะ ก็เดินยังไงยังไงเราก็ยังอยากไปเห็นอยู่ดี
แต่ย้ำอีกทีครับ อย่ารถมาเองเลย
โอ้ยอย่าเข้ามาเลย เห็นหลุมแล้วแบบสงสาร เอาง่ายๆเลยนะ รถไหวก็ได้อะ สงสารรถ สงสารรถอย่าหาทำ <laughs> ถ้าแบบขับทางอะไรอย่างงี้บ่อยๆก็อาจจะได้ หรือถ้าเป็นไปได้อย่างอะอย่างที่
เออถ้าเป็นอย่างเราไม่ไม่อะ
ใช่ อย่างเรามือใหม่ต้องยอมรับว่าเรามือใหม่เนาะ
เออไม่เอาอ่ะ
แล้วเราก็คิดว่าเราคิดถูกที่เราจ้างลุงอะมานำเรา
อืม
ดีมาก ถูก เออเรายังไม่ได้กินข้าวกลางวันเลยไม่น่าหิวหิว ไปข้างบน
จริงๆนี่หมอห้ามออกกำลังกายหนักเลยนะเนี่ย
เออ
<laughs>
แล้วเดินซะแบบว่า
อืมไปเนี่ยเดินแล้วหาย ชันนะครับ มันจะชันขึ้นเรื่อยๆตอนช่วงสุดท้าย อย่างเงี้ยอีกสักสามช่วงลุงเขาบอก เออชี้ใกล้แล้ว
นู่น สวยมาก
สุดยอดทั้งหมดเลย
สวยจริง คุ้มเหนื่อย นี่คือถึงแล้วใช่ไหมคะ
ครับถึงแล้วยอด
อ๋อ
ยอดดอยทั้งหมดมา มี มีเมฆมีหมอกนะ ดอย ตีนนี่ สูงกรอบเลยแหละ กว่าเลยเขา
จริง
เขาตีนกรอบสามร้อยหก
สวยมาก แต่ไม่มีแรง <laughs> ตอนนี้ยังไม่มีแรงพูด
<laughs> สวยมาก
สวยจริง
แต่ว่า ไม่ไม่มีแรงถ่าย
ขึ้นไปดูข้างบนกัน
มา
มันคุ้มค่าเหนื่อยมากๆเลยนะครับ อุปสรรคหรือความล่าช้าต่างๆที่เกิดขึ้นในสองวันที่ผ่านมา มันเหมือนกลายเป็นความประจวบเหมาะผสมกับความโชคดีของพวกเรา จุดหมายปลายทางที่คาดไม่ถึงและไม่เคยได้แพลนไว้ มันเป็นความสวยงามเกินกว่าที่กล้องของเราจะบรรยายถ่ายทอดออกไปได้ พี่เกษมเล่าว่าหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยดอยสามหกศูนย์นั้นทัศนวิสัยในการมองวิวนั้นปิดมาตลอด หมอกมันหนาจนมองไม่เคยเห็นวิวเลยนะครับ พวกเรานั้นโชคดีมากๆครับที่ขึ้นมาในวันนั้น ดอยแม่โถเนี่ย สวยเอามากๆเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ยอดกัน ตรงนี้ลมมันแรงมาก เอามือป้อง โอเค
แรงสุดๆ สวยมากๆด้วย
ขึ้นมานี่มีแต่คนบ่นเรื่องความเหนื่อย
<laughs> การันตี มันเป็น นี่ไงสูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตร <laughs> โอ้ยหมอกมาแล้ว
เราจะลงไปตั้งแคมป์ทันไหมเนี่ย ทิ้งละจ้า
Yes ถึงแล้ว
โอ้โห
แต่ลมเย็นมากอ่ะ เป็นบ่ายสองบ่ายสามที่ลมเย็นมาก ดี อากาศสบายสบาย
อืม
โอ้ยหมอกสวย โอ้ยสวยมาก มันไม่สวยเท่าตาเห็นจริงๆอ่ะ โอ้โห อ๋อ อันนี้เขาถ่ายไม่ได้ โอ้ยมันมีมุมนี้ด้วยพี่
โอ้โห
ที่นั่งมันโคตรมีเลย
นั่นดิ
แต่สวยอุ้ยเนี่ยมีหมอกนี้ด้วย ต้องถ่าย
อ่าเดี๋ยวผมไม่ถ่ายสร้างกิเลสให้เขา
<laughs> ตอนนี้หมอกมาเยอะเลย
ใช่
ปิวว่อน
ถ้าสมมุติว่าข้างบนคนเยอะเนี่ย มันจะหาที่ถ่ายรูปลำบากหน่อยนะ
อ่ะ เพราะมันค่อนข้างแคบ
เพราะมันแคบ เพราะฉะนั้นต้องรอคิว
อ่าฮะ ใช่
ต้องใช้เวลาต้องชิลหน่อยอะ
แต่อากาศข้างบนดี ดีมาก โอ้โห
เย็นสบาย
เย็นมาก ตอนนี้บ่ายสามนะ แต่ไม่ร้อนเลย
นะ ใครมีเต็นท์เล็กๆเนี่ยเอามา
โอ้ดีเลยถ้ามีเต็นท์เล็กๆนะ สวยมาก รู้สึกหายเหนื่อยที่เดินขึ้นมาเลย
อลังการวิวอลังการเลย
เอออลังการจริง เนี่ยมีแค่พุ่มไม้นี้มันบังจริงมันสามร้อยหกสิบเลยนะ ถ้าไม่มีไอ้พุ่มไม้นี้ สวยอะ แล้วตอนนี้คือแบบหมอกมันมาด้วยไง แล้วหมอกเป็นหมอกปลิวๆสวยสวยเลยอะ ชอบชอบชอบ ตอนที่ไปผาหัวสิงก็ว่าแบบมันเป็นเขาชันๆ ที่นี่สวยกว่าเยอะเยอะเลย
เดี๋ยวแบบ
มันเขียวแล้วเขียวแบบสุดลูกหูลูกตาเลย โอ้ยสวยจริงมาเหอะ เดินขึ้นมาเหอะ
นู่นเป็นอินทนนท์ ตรงนู้นรู้สึกจะเป็นหมู่บ้านแม่เสลียง
สวยจริงๆ ตั้งแคมป์มันสับปนนี้เลย
สำหรับใครที่แบบว่าไม่ไม่ไม่ถนัดเนาะก็ไม้นะ ดีมากเลย หาไม้ไม้ไม้ที่สำหรับเดินก็ได้
ไม่ จะบอกว่าเมื่อกี้เนี้ย น่าจะเป็นเหมือนกับที่เขาเช่ารถมาจากข้างล่างอะ
เออ
แล้วคันนั้นอะเขาเตรียมไม้ให้กับทุกคน
เออ
เป็นคณะทัวร์
เป็นขนาดชัวร์ที่มีไม้ทนานทนทน
มีไม้ขนาดเท่ากันหมดเลย
เออดี
แต่เรามา private ไงเราเลยไม่มี
ขนาดโอ้ดูความสูงตรงนี้เนี่ยมันสวยมากเลยนะเนี่ย ขาอ่อนนะครับ
ตอนนี้
มีขาอ่อนเล็กน้อย เนี่ย แล้วเดี๋ยวผมก็ไม่ได้กินข้าว ก็เพราะมันเหนื่อยแล้วก็จะไม่มีคนทำกับข้าวด้วย เพราะมันเหนื่อยมาก เดี๋ยวได้กินมาม่าแน่นอน ดูทรงแล้วพูดตรงๆเลยนะ
อย่ามาบ่นลงมาเลย
ได้กินมาม่าแน่ๆ แล้วอาหารที่ซื้อมาก็จะเป็นหมัน <laughs> เฮ้ย ขากลับเรา เราลงทางขามาเรามาทางนี้
อ่า
เออ ขากลับเรากลับทางนี้
ทางนู้น
เอาเอากับเขาสิ
ปะ
ไหนกองอำนวยการนี่คืออะไรครับ ไอ้ที่รถพี่จอดอยู่เหรอ
ที่ที่เราจอดแล้วก็กรรมการอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไหนอ่ะ
ที่เต็นท์น่ะ
นู่น
อ๋อนู่น
ลิบลิบนู่น
อ๋อ นึกว่ารถที่เราเราจอดถูก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ โอ้โหถ้ารถเราจอดนู่นนี่เดินทั้งวันน่ะ
<laughs>
สรุปอันนี้มันคือหนึ่งกิโลใช่ไหมที่เราเดินเข้ามาเนี่ย
บางคนบอก หนึ่งจุดห้า ด้วยนะ
เขาบอกประมาณประมาณเนี่ยเราก็ไม่ไม่ได้
อ๋อประมาณ แมวละแมวละ
เกิดอาการขาสั่นด้วยกันทั้งคู่นะครับ เออ นี่ดูกล้ามเนื้อกระตุกดูดิ
เออ
โอ้โห
ขามันยังไงยังไง นี่ ขาชัน
<laughs> เราทั้งคู่อาจจะผมคนเดียวก็ได้ นี่พูดแบบ ไม่ไม่ไม่กลัวอายเลย ยังไม่พร้อมที่จะ trekking อะไรทั้งนั้น กลับไปเราจะต้อง
ออกกำลังกาย
พูดเป็นครั้งที่
ร้อยละ
<laughs>
เราพูดทุกครั้งที่เรามาทริปเลย
เราอยากเดินบ้าง เราอยากพกน้องเบาๆ เก้าอี้สองตัว โต๊ะเบาๆ ใส่เป้ เป้เบาๆ
ถ่ายรูปเล่นในป่า โคตาโคตารอเราอยู่
โอ้โห นี่ก็ นี่ก็พูดไป
<laughs> ตอนนี้หิวมากเรายังไม่ได้กินข้าวกลางวันเลย
โอ้ย จะสี่โมงแล้ว ทะเลถลายอีกแล้ว ลงไปนี่จะห้าโมงแน่นอน
วันนี้เราคุยกันแล้วเราวางแผนว่า
กะว่าการแต่งเสร็จอะบ่ายโมง
<laughs>
<laughs> ทุกที
เราคุยกันว่า
ชิว
เดี๋ยว ที่รักจะกางเต็นท์คนเดียว ส่วนเขาจะทำกับข้าวโอเค เพราะตอนนี้หิวจนจะหน้ามืดแล้วเนี่ย
ป่ะ เดี๋ยวต้องใช้เวลาอีกประมาณ
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงมันอย่างต่ำในการขับรถกลับ
การเดินไปถึงรถนะ
แล้วกว่าจะขับรถ
ใช่
ไปที่ โอ้ยหลายสิ่ง ห้าโมงอะ
ไปดูก่อน
ไปดูก่อนว่าจะตั้งแคมป์ที่ไหน
ใช่
เหนื่อยจัง โอ้โห ระหว่างที่เราเดินก็ฟ้าหึมฮ่ำฮ่ำ สลับกับเสียงนกเสียง
ก็จะ ตอนนี้ลุ้นระหว่างเราจะไปกางเต็นท์ทันไหมกับฝนจะตกไหม
ถ้าฝนตกเราก็นั่งในรถก่อนก็ได้
ใช่ <laughs> มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว เอาขนมปังมากินในรถนะ หมดสภาพ เกินจุดเหนื่อย <chuckles>
รองเท้าด้วยแหละ ปกติเขาจะอ่อนแอกว่าที่รัก
ใช่ ใช่ เออ เรื่องรองเท้า เขาถึงแบบเวลาคนที่ต้องเดินป่าหรือเดินทางไกลๆเนาะ
อืม
เรื่องรองเท้ามันก็จะเป็นแบบปัจจัยแรก เพราะมัน support น้ำหนักจริงๆอะ
มากมากเนาะ
คือวันนี้มันไม่ได้ตั้งใจจะมาเดินก็เลยไม่ได้ใส่ แต่ดีอะ ร่มรื่น เรายังยืนยันคำพูดเดิม ถ้าคุณไม่เที่ยวตั้งแต่วันนี้ คุณจะไม่ไหวแล้วนะ
ตอนที่เราขึ้นไปอ่ะ <laughs> กลุ่มอายุประมาณอายุประมาณเขาเนาะ
กลุ่มก่อนหน้าเราก็ประมาณเราเนาะ อา ประมาณที่รัก
โอ้โหบ่นยิ่งกว่า <laughs> เขานึกว่าตัวเขาบ่นแบบมาอภิมหาบ่นแล้วนะ
อันนั้นบ่นเป็นหมีกินผึ้งเลยนะ
โอ้ อันนั้นเขารู้สึกดีขึ้นมาเลยแบบ
เขาบ่นแบบ <chuckles>
เขาด่าเพื่อนใหญ่เลยว่าแบบมึง
ทำไมไม่บอกพาขึ้นมาแบบนี้เออ
พาขึ้นมาทำไมเอออะไรเงี้ย
เขาลำบากลุงนี้เขาอยู่ตั้งแต่ทุ่งอะไรนะ ทุ่งหญ้าตรงนั้นแล้ว เขาไม่มาหรอก <chuckles>
ไอ้ถึงแล้ว
จริงเหรอ
หรือเปล่า เห็นมอไซค์แล้วอ่ะ
ไหนอะ อ้ายถึงแล้วเหรอ ทำไมทางนี้มันดูเดินง่ายกว่า
เออทางนี้เดินง่ายเนอะ
พูดตอนลงแป๊บเดียว ตอนขึ้น <chuckles> นานมาก โอ้ยเจ้าถึงแล้ว
บ้าบอคอแตกมาก ข้างบนนู้นก็ไปได้นะเนี่ยดูดิมีรอยรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
โอ้โห เออ ใช่
เห็นไหม
ยอม
<laughs> เปิดเพลงกันลั่นป่าเลย <laughs> โอเค เจอกันที่แคมป์ เอ้ย เจอกันที่รถครับ
ใช่
Yeah
Yes เรา
เสร็จไปหนึ่งภารกิจ
หนึ่งภารกิจ เหลืออีกหนึ่งภารกิจ
โอ้ยขา
สั่นปุ๊บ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 
โอ้โห
<chuckles> สั่นตามจังหวะเพลงเลยนะจ๊ะ โอ้ย
โอเค
เอาเรื่อง เอาเรื่องแต่มันดี เฮ้ยแต่สวยจริง ไปเถอะ
ควรมา
เดินเรื่อยๆอ่ะ เออ ไม่ต้องรีบอ่ะ คือเรารีบเพราะเราจะรีบไปกางเต็นท์ไม่ใช่อะไร อันนี้มาเถอะ ไปชิลๆ สวย
เดี๋ยวต้องผจญภัยกับรถอีก
Do you miss me at all? Do you think about the things we used to do? No, you couldn't stand tall. So why didn't you, why didn't you call? So many years has gone by, but I think about you, about you all the time.
<laughs> อ่อนแอ
Looks like you're changing and all.
<laughs>
But why didn't you, why didn't you call? Something in the air, always something in the air. Inexplicable, I can feel it in the air. Can You feel me? Can you feel me?
พวกเราสนุกกับการเที่ยวในครั้งนี้มากนะครับ ก่อนมาเราดูรีวิวจากในมือถือ แต่ของจริงเนี่ยมันสวยกว่าในรูปมากๆนะครับ วิธีการเที่ยวของพวกเรามันก็เป็นประมาณนี้ครับ ไร้แพลนไปมันเรื่อยๆ ทุกๆอย่างมันเป็นความสนุกครับ เราคงไม่ต้องการอะไรมากไปกว่านี้กับการเที่ยวในสักทริปหนึ่ง รถดีๆสักคัน คนรู้ใจ เก็บความทรงจำทั้งหมดกลายเป็นรอยยิ้ม กลายเป็นเรื่องสนุก มีเรื่องให้เราพูดถึงเมื่อยามกลับถึงบ้าน ความสวยใดๆของสถานที่ท่องเที่ยว การบันทึกรูปภาพหรือวิดีโอ การได้กลับมานั่งย้อนดูทำให้เราได้มีเรื่องราวได้คุยกัน มันมีความสุขมากๆเลยนะครับ ทริปดอยแม่โถของเรายังมีต่ออีกหนึ่ง อี พี นะครับ ขอโทษที่ตัดจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมอยากให้อารมณ์ของคลิปคลิปนี้ มันเป็นเรื่องราวของการเดินขึ้นดอย สามหกศูนย์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามถึงตรงนี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วย พวกเราไปJourneyมาครับ ขอบคุณมากๆครับ
Didn't you call? Something in the air, always something in the air.
สนับสนุนการเดินทางของพวกเราครับ กับ Chris Steak and Burger ร้านเบอร์เกอร์โฮมเมดดีๆ เมนูเบอร์เกอร์ที่ใหญ่สุดในประเทศไทย ย่านฝั่งธนในซอยบางขุนนนท์จรัญสนิทวงศ์ตลิ่งชัน และร้านขายกระเป๋ามือหนึ่งมือสองแบรนด์โค้ช เอ็ม เค เอ็ม ซี เอ็ม รับซื้อรับจัดหาขายระบบผ่อนที่เพจ Shopaholic รายละเอียดทั้งคู่ใน description ครับ
เอาขึ้นมาเอง เอาลุงดำขึ้นมาข้างบนนี้
เราตัดสินใจที่จะอยู่บนนี้เนาะ ตอนนี้เรากางเต็นท์เสร็จแล้วนะครับ
ฟินมากเลย
ก็
นี่มาม่าณจุดๆนี้นะครับเต็นท์เราก็เสาหักไปหนึ่งท่อน
ที่สุดเลย โอ้โห
ห้องน้ำครับ สวัสดีค่ะ
อ้าว น้ำท่าไม่อาบ
เขาอาบน้ำแล้ว ไม่เหมือนเธอ อ๋อ เข้ามาเลย เข้ามาเลย
มาเลยครับมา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 ลูกมามามาเข้ามาเข้ามา
ไว้ใจ แค่จะบอกว่านี่คือข้อดีของการนอนเต็นท์ไง เราได้อยู่ในที่แบบนี้ คิดดูบนนี้นะ ที่พักก็ไม่มี อยากจะอยู่ทำไง